โจทย์ที่ลูกค้าได้รับมานะครับว่ามีการพัฒนาขึ้นอยากให้เข็มลงถึงชั้นดินดานมากขึ้นฉันมีปัญหาเรื่องงานค้ำยันต้นไม้ต้นไม้ล้มมีเข็มแล้วแต่ไม่มีโครงสร้าง KEMREX Next นะครับร่วมกับทางแบงค์นะครับเพื่อหา solution ให้กับลูกค้านะครับ ครับวันนี้เรากลับมาพบกับ อี พี ที่ห้าแล้วนะครับต้องบอกว่า อี พี ที่ห้าเนี่ยเราเอาสิ่งที่เราได้รับจากลูกค้าแล้วมาพัฒนาเป็นสินค้าเป็นบริการนะครับเป็นงานติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคนเลย จุดเริ่มต้นของเข็มเหล็กเองอ่ะมันเริ่มกันแค่จากสามซีรีส์เองนะครับเริ่มจากเข็มเหล็กซีรีส์ N ซีรีส์ F ซีรีส์ เอฟ เอส นะครับโดยที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าซีรีส์ N ซีรีส์ F ซีรีส์ เอฟ เอส เนี่ยความยาวสูงสุดอยู่แค่สามเมตรเองต้องบอกว่าสามเมตรเนี่ยสูงน้ำหนักสูงสุดอยู่แค่ยี่สิบตันต่อหนึ่งต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเหมาะกับงานโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างแยกตัวมาโครงสร้างเบาหรือโครงสร้างอาคารที่เป็นแยก station ออกมานะครับแต่พอในโจทย์ที่ลูกค้าได้รับมานะครับว่ามีการพัฒนาขึ้นอยากให้เข็มลงถึงชั้นดินดานมากขึ้นเราก็มีพัฒนาตัวอย่างเข็มซีรีส์เช่นซีรีส์ D ขึ้นมานะครับซีรีส์ D เนี่ยก็จะเป็น concept ของการทำเข็มต่อลงไปแล้วนะครับซึ่งต่อลงไปถึงชั้นดินดานพอต่อลงไปถึงชั้นดินดานเนี่ยการกำลังการน้ำหนักก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นโดยที่เข็มเหล็กซีรีส์ D เนี่ยรับน้ำหนักเริ่มต้นอยู่ที่สิบห้าตันนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยตันต่อหนึ่งต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอขยับจากซีรีส์ D มานะครับเราก็รับโจทย์จากลูกค้ามาต่อว่าเฮ้ยอยากได้งานโครงสร้างด้วยนะครับติดตั้งเข็มแล้วอยากได้งานโครงสร้างด้วยก็เกิดเป็นงาน terrace ขึ้นฉันมีปัญหาเรื่องงานค้ำยันต้นไม้ต้นไม้ล้มมีเข็มแล้วแต่ไม่มีโครงสร้างเราก็เลยกลายเป็น Flexi Tree เกิดขึ้นในปัจจุบันในอนาคตเราก็มีการขยายตัวว่ามีการแก้ปัญหาในลูกค้านะครับบางงานเช่นงานการโครงสร้างที่มีการทรุดตัวนะครับต้องบอกว่าพอมีการโครงสร้างทรุดตัวมีการมีการแยกโครงสร้างมีการฉีกของโครงสร้างเนี่ยนะครับเข็มเหล็กเองก็ออกแบบงานฐานรากเข็มเหล็กพร้อมกับโครงสร้างบางประเภทเพื่อดีดโครงสร้างกลับขึ้นไปซึ่งอันนี้น่าจะเปิดตัวในต้นปีหน้านะครับเพื่อมาตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการดีดโครงสร้างหรือซ่อมแซมโครงสร้างเพื่อจะได้ไม่ต้องมีงบบานปลายไปจ้างผู้รับเหมาทีนึงทำงานโครงสร้างทีนึงแล้วก็งานเก็บ finishing ทีนึงเราจะหา solution ให้กับลูกค้าต้องบอกว่าโจทย์ของลูกค้าทุกคนที่ปรึกษาเราเราพัฒนาขึ้นต่อยอดเพื่อเป็น product เพื่อเอามาพัฒนาให้กับลูกค้านะครับหลายๆท่านบางคนเนี่ยนะครับอาจจะมองว่าในมุมของเข็มเหล็กบางต้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังดูใหม่แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าจากประสบการณ์ที่เราเก็บมาแล้วก็พัฒนาขึ้นมาต่อยอดเนี่ยจนพัฒนา product บางตัวขึ้นมาให้สำหรับตอบโจทย์กับลูกค้าโดยเฉพาะเลยยกตัวอย่างเช่นอย่าง Terrace เนี่ยก็เกิดจาก Inquiry หรือลูกค้าเนี่ยต้องการงานฐานรากบวกงานโครงสร้างเราก็เลยหา solution ให้กับลูกค้าเลยโดยตรงต้องบอกว่าเราไม่หยุดพัฒนานะครับในต่อยอดอีกใน pipeline หรือในในแนวทางในอนาคตที่เกิดขึ้นนะครับ KEMREX เองก็ยังมีพัฒนา product ตัวอื่นๆเพิ่มต้นขึ้นมาอย่างในปัจจุบันเนี่ยเข็มเหล็ก Flexi Tree นะครับต้องบอกว่ามาถึงเวอร์ชันที่สามละเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปลายปีนี้นะครับแล้วกำลังทำ Official Launch กับแคมเปญของการตลาดในต้นปีหน้า KEMREX Next นะครับร่วมกับทางแบงค์นะครับเพื่อหา solution ให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางการเงินนะครับเรื่องทางวิศวกรรมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนะครับได้ระบบผ่อนชำระที่ดีที่สุดนะครับตรงจุดเนี้ยทางเข็มเหล็กเองไม่ได้มองแค่ว่าเราเป็นที่ปรึกษาเรื่องงานฐานรากอย่างเดียวแต่เรามองถึงว่าผู้บริโภคหรือผู้ใช้งานเนี่ยนะครับมี concern เรื่องอะไรบ้างนะครับตรงจุดนี้นะครับก็ต้องฝากไว้เลยว่า อันนี้ยังเป็น product หนึ่งที่จะออกมาในอนาคตเพิ่มเติมขึ้นไป KEMREX เองวันนี้เราพัฒนาต่อยอดไม่หยุดนะครับในอนาคตอาจจะได้เห็น product ที่ตอบโจทย์มากขึ้น หรือถ้ามีปัญหายังไงนะครับปรึกษางานฐานรากกับ KEMREX ได้เลยนะครับเพราะวันนี้นะครับ KEMREX Next นะครับเรื่องฐานรากเราช่วยได้นะครับยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีใน อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณครับ